ได้เฮสักทีนะครับ รัฐบาลกำลังหาทางออกอย่างจริงจัง เกี่ยวกับเรื่องหนี้ครัวเรือน ปลัดกระทรวงการคลังเผยแนวทางแก้ปัญหาที่น่าสนใจ ให้ธนาคารพาณิชย์ใหญ่ตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์หรือ เอ เอ็ม ซี เพื่อดึงหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หรือ เอ็น พี แอล เข้าไปจัดการ เรื่องนี้ไม่ใช่เพิ่งจะเริ่มพูดกันนะครับ สถาบันการเงินหลายแห่งอยากให้มี เอ เอ็ม ซี มานานแล้ว แต่ติดปัญหาเรื่องกฎเกณฑ์ของธนาคารแห่งประเทศไทย ตอนนี้ธปทผ่อนคลายกฎเกณฑ์แล้วทำให้ธนาคารคลายความกังวลเรื่องหนี้เสียได้ และสามารถปล่อยสินเชื่อกระตุ้นเศรษฐกิจได้อีกครั้ง ทุกหน่วยงานกำลังเร่งดำเนินการ กฎเกณฑ์ที่เป็นอุปสรรคก็ได้รับการปรับแก้ ธนาคารพาณิชย์ส่วนใหญ่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ และพร้อมที่จะตั้ง เอ เอ็ม ซี ทันทีที่มีเกณฑ์พร้อม สำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคก็กำลังพิจารณารายละเอียด เพื่อให้ครอบคลุมหนี้เสียของผู้ให้บริการสินเชื่อนันแบงก์ด้วย แม้ว่ากฎหมายปัจจุบันจะยังไม่ครอบคลุม ธนาคารขนาดเล็กหรือสถาบันการเงินเฉพาะกิจ ที่ไม่สะดวกตั้ง เอ เอ็ม ซี เองสามารถใช้บริการของ อาลี เอ เอ็ม ซี ของธนาคารออมสินได้ เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องผ่านรัฐสภา เพราะเป็นแค่การปรับปรุงกฎเกณฑ์ คาดว่าจะเห็นความคืบหน้าในเดือนสิงหาคมนี้ ข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ หวังว่าตลาดหุ้นบ้านเราจะตอบรับแรลลี่กันยาวๆสักที ถ้าคุณอยากติดตามข่าวสารการเงินเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่องหุ้นปันผลนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ